นั่งหายร้อนก่อนค่อยไปดูนะไปดูกระโหลกหัว มนุษย์ กระโหลกกระดูกมนุษย์นะคุณหมอก็จะไปดูตอนนั้นดูจนเบื่อแล้ว ดูทั้งสดทั้ง ไลฟ์ทั้งสดโอ้
สมัยคอมมิวนิสต์เข้ามาระบาดไทยในแถวใต้มีไหมครับ
มีสุราษฎร์
มีสุราษฎร์
ใช่ ใช่ตอนนั้นเขาเรียกเทียนสาม
ก็เริ่มเป็นวิธีของสัตว์โลกของมนุษย์นะเรื่องธรรมะกับอธรรม มันควบคู่กัน มีทั้งธรรมไม่ใช่อธรรมควบคู่กัน อันไหนธรรมมากอธรรมก็แพ้ ตรงไหนอธรรมมันเยอะธรรมก็แพ้หมด
ครับ
มันเป็นเขาเรียกเป็นสัจธรรมของโลกนะ นั่นแหละ เราฝืนไม่ได้บังคับไม่ได้เลยมันเป็นสัจธรรมของโลก มันก็ต้องเป็นไปตามกาลตามเวลาของมันอย่างนี้แหละนะ ฝืนไม่ได้แหละอยู่ที่เราเนี่ย จะไปร่วมทำไหมท่านนะ นะอยู่เราเนี่ยอยู่ที่ใจเราจะไปร่วมทำกับเขาไหม ถ้าเราไม่ไปร่วมเราก็ไม่ทุกข์นะ เราไม่ร่วมบาปเราไม่ร่วมสร้างบาปสร้างมาเราก็ไม่ทุกข์แหละ นี่แหละพระเจ้าสอนให้เราเนี่ยอยู่ยังไงจะไม่ทุกข์ อยู่กับกิเลสยังไงจะไม่เป็นเครื่องมือให้กิเลส นี่นะนี่ แต่ให้มาดูมาเห็นแต่ละครั้งแต่ละคราวเกิดความภาพและเข้าใจนะ มันเป็นวิบากกรรมของมนุษย์และโลก ที่สร้างให้เรา เนี่ยมันเบียดเบียนเรา เราก็เลยจะสงสาร ไม่รู้ทำไง วิญญาณก็เป็นวิญญาณความบกหารเรา ไปไหนนะ นี่เป็นกองกระดูกเท่านั้นแหละ มันมีอะไรเรา ทำเองอยู่ที่ใจเราหนึ่งนะ มันไม่อยู่ที่ร่างกายเรานี่ก็เป็นแต่กระดูกเฉยๆกระดูกศีรษะมันคือกระดูกแข็ง แข้งแขนขานิ้วมือเนี่ยนะมันเป็นของสังขารของมนุษย์และสัตว์ เป็นพวกไก่พวกหมูพวกหมาก็เหมือนกันนะเป็นสังขารเขา เนี่ย เป็นอย่างนั้นแหละเราจะไป นะเราอย่าไปทุกข์อย่าไปโศกเศร้าอะไรวรกรรมไปกรรมมัน มาก็มีแต่เมตตาเข้าไป นะเกิดขึ้นไปเมตตาขึ้นไป อย่างนั้นเราไม่ได้หรอก บางคนจะทุกข์ตัวเรา เห็นแล้วก็น่าสงสารเนาะ สงสารไม่รู้ทำอะไรแก้ไม่ได้ เอามาผ่านมาแล้ว เห็นว่าอะไรปี 2018นะอ๋อทีนี้ก็เป็นประมาณ
18เหมือนกัน ประมาณนั้น
ถ้านับปัจจุบันนี่ก็41ปีเนาะ
ประมาณ
41ปี ใครเกิดก่อน มีเยอะอยู่นะแต่คนเกิดทีหลังก็มีเยอะ แต่หลวงพ่อเกิดก่อนแน่นอนละ พอหลวงพ่อ อายุตั้ง20กว่าแล้ว คำนี้ไม่ถึงคนี้ลบลาก้ากัน20กว่าแล้วนะ เบญจเพสแล้ว25แล้วหลวงพ่อเนาะ มาเบญจเพสแล้ว25แล้ว ถามไปแหวงยังได้มาสงครามเป็นทหารอยู่ อะไรอยู่ในกาฬสินธุ์ ถามไปแหวงเนี่ยสงครามพวกไอ้เนี่ยเวียดนาม นะสงครามคอมมิวนิสต์ ทหารอย่างนี้พ่อใหญ่แหวงเราได้เนาะที่นั่นอยู่ เป็นทหาร
นี่นั่งข้างหลังครับ
เหรอ
นั่งฟัง
อะไรอยู่ฝั่งนี้เลยอ๋อ ทหารคอมมิวนิสต์
จับฟัง
อยู่นั่นพ่อใหญ่แพงพ่อพี่ชายตมาเป็นทหารทั้งสองคน นะ นี่สมัยคอมมิวนิสต์พี่คนใหญ่ก็มาเป็นทหารอยู่พนมรุ้ง นะไอ้พวกคอมมิวนิสต์นั่นแหละ คนไอ้คนรองว่าติดทหารหลวงพ่อไม่ติด แล้วก็หลวงตาเราก็ไม่โดน แต่ลูกชาย5 คนโดนทหาร2รอดแค่3ยังโชคดีไป อาตมาก็โชคดีไป
จะไปจับใบแดงนะครับ
โอ้โหจับทุกคนที่ลูกพ่อนี่แม่นี่ร่างใหญ่ทั้งนั้นสูงทั้งนั้น160 170ทุกคน
อืม
เนาะ มันจะรอดได้ยังไงตั้ง170เนาะ ดีหนึ่งประเภทหนึ่งด้วยนะ ฮะ ร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรงนะแข็งแรง ดีหนึ่งประเภทหนึ่งพอจับใบแดงเนี่ยนะ เราก็รออยู่นะพอจับขึ้นมาเนี่ย ดำสบายแล้ว แต่พ่อใหญ่แพงพ่อใหญ่แหวงเนี่ยติดต่อกันเลยนะ พอลูกพ่อรอดลูกแต่เราก็รอด
อืม
นะพ่อไม่เคยรับใช้ชาติ พ่อไม่เคยเป็นขี้ข้าชาติ
อ๋อเลย
เป็นแต่เจ้านายชาติ
อ๋อ
นะเคยเป็นแต่เจ้านายชาติ ไม่เคยเป็นขี้ข้าชาติ
อืม
นะ มันก็เลยไม่เป็นขี้ข้าชาติ นี่แหละชีวิตคนเนาะ ต่างกันตรงนี้แหละนี่แหละ ที่มาที่ไปคนแต่ละคนนะมันต่างกัน อันนี้ก็ทหารเยอะเนาะ
เนี่ยครับที่นี่
นะ
ครับ
เยอะค่ะที่ไหนก็เยอะเหมือนกันแหละที่จริงตายตามคลองตามหมู่บ้านโอ้เยอะแยะมากมาย
เพราะมันมีทั่วทั้ง
มันไม่เฉพาะที่นี่ทีเดียว
มีทั้งประเทศของพ่อภาคประเทศครับใช่
ก็มีทั่วประเทศเขมรเรานี่แหละกัมพูชาเราเราก็สงสารเขานั่นแหละ เกิดจากความคิดคนไม่กี่คน คนไม่กี่คนทำให้คนล้มตายเยอะแยะมากมาย
เป็นล้านล้าน
มีแค่คนไม่กี่คนนะ
อืมใช่
นั่นเห็นนั่นแหละ ถ้าคนไม่กี่คนทำให้โลกเจริญก็เจริญนะ
อืม
นั่นเขาเรียกถ้าผู้นำ มีศีลมีธรรมโลกนี้ก็เจริญ ถ้าคนไม่มีศีลมีธรรมโลกนี้ก็ล่มจม
อืม
นั่นแหละพระเจ้าท่านบอกตรัสบอกว่า โลกนี้แค่คนเดียว ทำให้โลกเจริญรุ่งเรืองได้คือพระเจ้าเห็นไหม นั่นแหละผู้มีเมตตาสูงสุด นั่นแหละทำให้โลกเจริญรุ่งเรืองถ้าคนนี้คนใดทำให้ล่มจมได้ โลกนั้นก็ล่มจมนั่นมันถึงมีคนดีขึ้นอุบัติขึ้นในโลกเราไม่ขาด จะมีเว้นวรรคไปบ้างว่าธรรมดา นะ นี่แหละในศาสนาพุทธเจ้าเราเนี่ยมีต่อกัน 4-5 พระองค์เนาะ มีลูกเจริญมากนะ
ครับ
4-5 พระองค์
ถือว่าเจริญสุดเลยครับก็มีห้าพง
นะ นี่นับจากนี้ไปก็จะทีละองค์สององค์ไป โลกลุ่มๆดอนๆไป เห็นไหมนะเมื่อมีพระเจ้าขึ้นอุบัติขึ้นในโลกเราบนโลกทำให้มนุษย์สบายไหมล่ะนะ สงครามก็เยือกเย็นลงบ้างจะฆ่ากันก็ฆ่าไม่ฆ่ามากแต่ถ้าไม่มีพระเจ้าไม่มีศาสนาล่ะ มันจะอยู่ยังไงล่ะ นะ ฆ่ากันเป็นผักเป็นปลาเลย นี่ยุคเรามันดีที่สุดนะ เราได้เกิดในยุคนี้สมัยนี้เราบุญเรามามากเหมือนกันแล้วนะ บุญมาเยอะเหมือนกันแหละ เห็นไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้แหละ เป็นบุญเป็นกุศลเรามานะ เป็นทำไปสร้างร่วมกันมานะบทแล้วเย็นแล้วสบายอยู่แล้วนะ ท้องฟ้าก็เย็นแล้ว เมฆมา บดบังเย็นลมพัดผ่านเย็นสบายสบายนะ ทำให้เราไม่เดือดร้อนเนี่ยร่างกายก็ไม่ร้อนใจก็ไม่ร้อนเนาะ นั่นแหละ มันก็ดีคนเรานะ เขาว่า อันนี้เป็นสิ่งลึกลับที่เรา ไม่สามารถจะอธิบายใจความได้รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละเพราะอะไร เป็นสาเหตุเพราะอะไรนะหลวงพ่อก็พูดไม่ได้ ธรรมดาเลยเนาะ ชีวิตมนุษย์เนาะ มีอะไรหรอกนะเรามาช่วยเขานั่นแหละนะ ตามกำลังบุญของเรานั่นแหละนะ หลวงพ่อเคยถามมามีพระหลานมีพระเจ้าไหมในเมืองบ้านในเมืองนี่นะ มีไหมล่ะ นะ รอยพระพุทธบาทก็ไม่มี จะหาพระอรหันต์ก็ไม่มี แล้วหลวงพ่อจึงถามมาอยากจะไปอยู่แล้ววัด พอดี กล้วยมันถามว่า วัดยังทำอยู่เหรอเอ้า พระยังทำเอาพระก็ไม่ใช่คนเหรอ เอาโกคนไปทำพระไม่ใช่เหรอ พระก็ยังไม่สิ้นกิเลสไม่ใช่เหรอ ลองคิดดูตรง นั่นแหละ ดูนั่นนะ เอาคนทำพระไม่ใช่เอาพระทำพระนะ ฟังให้ดีนะ เอาคนมาทำพระไม่ใช่เอาพระทำพระ นั่นพระก็ไม่สิ้นกิเลส แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะเมื่อพระไม่สิ้นกิเลส นั่นแหละ แต่สิ้นกิเลสก็สบายนะเพราะเราเป็นที่เย็นกายเย็นใจเรา นั่นแหละ เป็นไหมล่ะ ต่อไปก็มีแต่ความสงบความลงเย็นนะ มีความสบายอากาศก็เย็นลงแล้วอย่างนี้นะ ลมก็พัดผ่านเฉยๆ แล้วก็เมฆก็บดบังดวงอาทิตย์ นะ ดีไหมนะ เป็นบุญของ โยม เจ้าภาพมามั่งนะทั้งสามเจ้าภาพเนาะ
บุญหลวงพ่อมากกว่าครับ
ทั้งสามเจ้าภาพแต่โยมไม่ออกค่าอยู่ก็จะน้องพ่อออกมาไม่ได้ นะ
ถ้าหลวงพ่อไม่มาพวกเราก็มาไม่ได้
โอ้ เดือดกันเงินคุยกันเนาะ
เมื่อคืนก็มีฝนตกนะครับ
บุญ นะ เนี่ยเขาเรียกบุญด้วยกันนะบุญด้วยกันนะ อย่างคุณหมอวิบูลย์ก็ออกความคิดมันอะไรตกลงกันเนาะว่าเราจะไปกันยังไงมายังไง พอดีโยมใต้ก็ช่วยอีกแรงหนึ่งเนาะแต่จะได้หมอเทศเนี่ยเนาะเลยถอนตัวเนาะ นะเขาไม่เคยมีกรรมกับที่นี่รู้ไหม คุณหมอเทศ
ไม่เคย
ท่านไม่เคยมาเกิดสร้างบารมีที่นี่ไม่เคยมีกรรมที่นี่ท่านเลยไม่ได้มา ก็มีแต่พวกเราเกี่ยวพันกัน นะ ไม่ไปโทษท่านนะ คือท่านไม่เคยเกี่ยวพันกับที่นี่ หมอเทศ นะท่านเลยไม่ได้มา <laughs> นี่ที่มาที่ไปเป็นอย่างนั้นนะ เราเข้าใจกันอย่างสบายนะ เพราะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาไปตามอัธยาศัยแล้วเนาะ ถ้าอาศัย ใครเขาก็ได้เงินจากเรา นะรถก็ได้เงินจากเรา โรงแรมก็ได้เงินจากเรา อาหารการกินก็ได้เงินจากเราอันนี้ช่วยเหลือมนุษย์นะ นี่ก็เลยช่วยเหลือมนุษย์ที่นี่วิญญาณก็ได้บุญจากเรา เนี่ยเราลองบวกลบคูณหารเลยสิ